ผมapo ทุกวันนี้ผมทำงานเกือบทุกวัน จริงๆมีหลายมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักผม
ผมว่าโอเคแล้วนะ
โอเคครับพี่เลิกกอง ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ว่าผมจะไปไหนก็ต้องรีบกลับบ้านมาเจอเขาทุกวัน เนี่ยแหละครับอีกมุมหนึ่งของผม ยิ่งเป็นแฟนยิ่งรู้ดีเลยยิ่งคนใกล้ชิดไม่ต้องพูดถึง
ครับเมียวครับ
จะเวลาไหนก็คิดถึงเขาตลอดเขาอยู่กับผมแทบทุกช่วงเวลาทุกช่วงอารมณ์ ถ้าไม่ได้ทำงานตัวแทบติดกันตลอด
ก็รักเขาขนาดนี้จะไม่เลือกสิ่งดีๆให้เขาได้ไง
นี่เลยออสเทคอาหารแมวสุดพรีเมียมจากคุณหมอคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีมีเนื้อสด grain free สุดยอด superfood จาก Netherlands คุณค่าทางอาหารครบจบในเม็ดเดียวแล้วเราจะไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาได้ยังไง
ออสเทคจากคุณหมอน้องแมวก็รักน้องเหมียวก็ love มาเป็นครอบครัวออสเทคกับapoกันนะครับ